ต้นข้าวต้นไม้ที่กำลังจะตายอย่างเงี้ย
พี่แหม่มมาจากไหนยังไงครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
เรารู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะก็เป็นลูกค้าประจำกันเนาะ
ค่ะ
ตัดกันหลายรอบอยู่
พี่มาทำกับช่างแว่นเนี่ยนะคะคือตอนแรกอ่ะผลแรกอ่ะผมพี่เริ่มขาว แล้วก็ช่างอ่ะแนะนำว่าเออพี่ผมขาวเนี่ยคือมันกำลังที่จะดีขึ้นไม่อยากให้พี่ไปย้อมไปทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเนี่ยกำลังเรียกว่าสวยคือหนครั้งที่สองที่พี่มาเจอช่างอะนะคะคือผมกำลังสวยแต่คือผมมันเป็นสีเริ่มสีขาวแล้ว
ใช่ อืม อ่า
คือขาวเยอะแล้วค่ะเกือบครึ่งครึ่งศีรษะ
ครับ
ตอนนี้ความที่เพื่อพี่ไม่เชื่อช่างพี่ก็ไปทำ สีแบบสารเคมีซึ่งพี่ไม่เคยทำมาประมาณ30 ปี พอไปทำมาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขาทำสีอ่อนให้พี่เลยพอพี่ไปถ่ายรูปหรือโดนแสงเนี่ยพี่เหมือนคนศีรษะล้านพี่ก็เลยไปทำมาอีกครั้งหนึ่งให้สีเข้มขึ้นพอผลที่ได้คือผมพี่เนี่ยเสียมากเลยเหมือนฟางอะไรที่แบบแห้งๆ
อืม
ซึ่งดูแล้วมันน่าเกลียดมากเลยค่ะ
ครั้งที่สองนี่คือร้านเดียวกันไหมครับโอเค
ร้านเดียวกันค่ะพี่ก็เลยเอ๊ะกลับไปทำคือครั้งสองครั้งอะค่ะที่ทำร้านเนี้ย
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ร้านเล็กๆนะคะ <laughs> แต่ผมคือผลลัพธ์ที่ได้มาคือมันเสียหายมากเลยมันดูไม่ได้เลยค่ะผมเสียมากเลยพี่ถึงวิ่งกลับมาหาช่างอีกรอบนึง
อืม อ่า แต่พี่แหม่มท่านนี้ก็ไม่ได้ตัดกับร้านนั้นก็คือพี่เขาก็เก็บผมไว้ให้น้องแว่นดูแลเพียงแต่น้องแว่นอะไม่ทำสีให้เออเพราะว่าไม่คือสุขภาพผมพี่เขากำลังมาแล้วเออใช่ใช่วันนี้แว่นจะปรับเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งทรงทั้งสีทั้งทุกอย่างเลยก็
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กำลังดีเลยอะค่ะดีเลยค่ะ
ไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เราเพียงแค่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเราแล้วก็รักษาให้ดีที่สุด
ค่ะ